มาเลยจ้าทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็คือน้องที่ตามมาจากต่างประเทศนะคะจองล่วงหน้ามาตั้ง สองสาม เดือนนะคะ แล้วก็ติดต่อตั้งใจเข้ามาหาช่างเจี๊ยบโดยตรงจากต่างประเทศ แล้วก็มาทำการสักปากสักขอบตาเลยค่ะ เสร็จแล้วก็อยู่เมืองไทยอีกไม่กี่วันนะคะ เพื่อเที่ยวต่อเสร็จแล้วก็บินกลับเลย ช่างเจี๊ยบขอบคุณมากๆนะคะ น้องที่ตั้งใจดูช่างเจี๊ยบแล้วก็ติดตามมาหลายปีนะคะ แล้วก็ตั้งใจมาโดยที่ไม่เคยไปสักเสียที่ไหนมาก่อนเลย ก็คือเก็บตาเก็บปากมาให้พี่เจี๊ยบทำคนเดียวเลยเนาะงานนี้ไม่ได้แก้นะคะ ออกมาแบบปากเอิบอิ่มมากๆทุกคน แล้วก็ส่วนขอบตาก็ออกมาสีสวยดำมากมากๆนะคะ ผิวน้องดีมากๆค่ะ คือแบบสักติดง่ายแล้วก็ไม่มีความแบบมีน้ำเหลืองไหลอะไรแบบนี้ ช่างเจี๊ยบสังเกตดูว่าน่าจะหายไวกว่าท่านอื่นนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นปากที่เสร็จแล้วให้ชมกันเลยค่ะ มาดูจ้า
เฮ้ทุกคนตอนนี้สักปาก ดันสามเฉดสีนะคะ เพราะว่าปากของลูกค้าแรกเลยก็มีความดำคล้ำประมาณนึงเนาะ ช่างเจี๊ยบก็เลยใส่ดันเฉดสีเนาะ ดรอปสีปากนะ ดันสามเฉดออกมาแบบหืมตอนนี้หายบวมแล้วพอดีนั่งพักประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้นะคะ แล้วก็เห็นสีปากสวยคมมากๆ พี่เจี๊ยบไม่ได้ใส่ถุงมือเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะใช้อันนี้ ลองแตะให้ดูนะทุกคน ก็คือแบบ ปากดูเอิบอิ่มแบบว่าดูแบบเป็นไงคะเมื่อกี้ดูในกระจกเห็นนะ
อืมครับ
สวยไหมถูกใจไหม
ถูกใจครับ
ถูกใจเดี๋ยวรอลอกประมาณลดสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ สีนี้จะไม่ติดเท่านี้เนาะปากผู้ชายจะลดลงไปประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะพี่เจี๊ยบใส่โทนสีที่เป็นแบบว่าเหมาะสำหรับปากผู้ชายให้เดี๋ยวมารอดูหลังหายให้น้องส่งรีวิวให้พี่เจี๊ยบนิดนึงเนาะโอเคขอบคุณค่ะ